มาริโอสัมภาษณ์ใหม่เราจะเล่นในสไตล์ Anti-pressing ในการ Build up ของเราต่อไป
อืมแฟนเมืองทองก็อยากเห็นแบบนี้บางครั้งนะเพราะบางทีมัวมัวแต่ไปมาริโอเวอยู่อ่ะ
ต้องมีบ้าง ไม่ต้องบิวทุกครั้ง
ผลลัพธ์มันได้ไง
เออ
ครับ
ไม่ต้องบิวตลอดเวลา
ใช่
ฟุตบอล Build up มันเรื่องที่ดีแต่ถ้าเราเจอคู่ต่อสู้ที่ press ดีจนเราบิวสู้ไม่ได้
อืม
เราจะเดินไปให้เขาต่อยอยู่กันเหรอ
<laughs> ก็จริงพี่ธง
อืมอืม
เพราะคุณสมบัติของนักเตะเป็นแบบนี้เออนักเตะต่างชาติเนี่ย
เออ
เขา pressing ไม่ได้อยู่แล้วก็รับแดนกลางแบบนี้แหละเขายังร่วมเล่นไม่ได้ก็เล่นแบบนี้แหละตัดแล้วก็แทงเอาแล้วก็โจมตีเร็วข้างบนตัวคมๆนั้นเลย
อ่าใช่ใช่ อืมอืม เออพี่ธงมองเกมรุกของเมืองทองที่เปลี่ยนไปยังไงพี่
เออเอาเอานี้ดีกว่า
นี่นี่จังหวะประตูนี่
คือคือ เออ เอาแบบนี้ จังหวะที่ได้มันก็มาจากการโต้แหละ คือเมืองทองเขาเปลี่ยนวิธีการเล่นเมืองทอง สามสี่ เกมที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาเหมือนกับจะติดขัดเนี่ยเขาเป็นทีมที่เปิดเกมรุกใส่คู่ต่อสู้ไง
อืม
มันและการเล่นร่วมเล่นในพื้นที่แดนสุดท้ายของนักเตะใหม่กับนักเตะเก่ามันยังไม่ลงตัว
จ้ะ
ครับ
เกมนี้พอเขามาเจอบุรีรัมย์เขาเป็นรองเยอะเขาก็เลือกที่จะเล่นเกมรับและรับไม่ลึกรับแดนกลาง
อืม เออ อืม
แล้วก็ อัดตรงกลางแน่นเพราะก็รู้ว่ากลางของทางบุรีรัมย์มีแค่สองตัว
อืม
ซึ่งเขาทำงานได้ดีนะโอ้แท็กติกกลยุทธ์วิธีการเล่นของมาริโอเนี่ยเปลี่ยนไป
อืม
เปลี่ยนไปแต่ในความเปลี่ยนไปเนี่ยมันทำให้ทีมเขาดูดีขึ้นกับนักเตะที่มีอยู่ณปัจจุบัน
อาคือเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น
อืม่ ดีขึ้นกับนักเตะที่มีอยู่ตอนนี้
โอเคละอาจจะเสียความเป็นมาริโอเวไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอก
ไปบ้าง ไม่เป็นไรเอาเกมต่อเกม
เออเอาเอาแต้มเอาเกมดีกว่าใช่ไหม
ครับ กับ
เออก็ถือว่าเป็นเกมที่เราได้เห็นเมืองทองเล่นในแบบที่ แฟนเมืองทองก็อยากเห็นแบบนี้บางครั้งนะเพราะบางทีมัวมัวแต่ไปมาริโอเวอยู่อ่ะ
ต้องมีบ้าง ไม่ต้องบิ้วทุกครั้ง
ผลลัพธ์มันได้ไง
เออ
ครับ
ไม่ต้องบิ้วตลอดเวลา
ใช่
คือ
อืม
คือมันแน่นอนอ่ะฟุตบอล Build up มันเรื่องที่ดีแต่ถ้าเราเจอคู่ต่อสู้ที่ press ดีจนเราบิ้วสู้ไม่ได้
อืม
เราจะเดินไปให้เขาต่อยอยู่กันเหรอ
<laughs> ก็จริงพี่ตรง
อืมอืมครับ
เราก็ต้องเราสู้ไม่ได้เราก็ต้องวิ่งหนีเฮ้ย
ก็จริงก็จริง ก็ต้องเปลี่ยนวิธีบ้าง
เอาไม้มาตีเอาปืนมายิงเดินให้เขาต่อยเดินเขาต่อยไม่เป็นไรกูยึดมั่นกูจะปุ้ง
เออ เออเออ
เออเออเออทนได้เว้ยอะไรเงี้ย
ปุ้งปุ้ง ปึ้งไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นานๆก็ทนไม่ไหว
ครับ
พอกลับมาเป็นแบบนี้ดูดีขึ้น
เออ
ดูดีขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับว่ากระวางแท็กติกคือเขารู้แล้วครับว่าฟุตบอลของบุรีรัมย์อ่ะจุดเด่นคืออะไรการโจมตีของบุรีรัมย์แน่นอนเนี่ยเปอร์เซ็นต์การโจมตีคือการเล่นบอลแนวลึกการบอลไปแดนบนให้เร็ว
อืม อ่า ใช่
และตัวที่จะเอาบอลไปแดนบอลให้เร็วและมีประสิทธิภาพคือใครธีราทรบุญมาทันอ่ะประกบซะเลย
โอ้โหเจอ เจอประกบแน่น
อืม
ปิดเลยอัด
เลยนะ
ใช่
ผู้เล่นตรงกลาง
เจอประกบแน่นเลยนะ
เรียบร้อย
เออแล้ว
จนจนมือจนจนธีราทรต้องหนีไปเล่นแบ็กซ้ายอ่ะ
ใช่
ใช่เพราะเอาอิรฟานลงมาคือตอนแรกเราคิดว่าจะให้อุ้มเล่นกลางเหมือนเดิม
ต้องมูฟอ่ะ เออ
อุ้มจัดการตัวเองเลยถอยลง
ต้องต้องมูฟไปแล้วต้องมู
อืม
มาเพื่ออะไรเพื่อวางบอลยาวเพราะถ้าอยู่ตรงกลางมันมีคนไล่ใช่
ฟใช่ มันแน่นหมด แน่นหมดแล้วแล้วอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือพิชชาก็เล่นดีกว่านั้นอะ
อืมเอาดีมาก
อุ้มชาเด่นมากเด่นมาก
เล่นดีมากเลยนะ
คือกระบอกมิชาเอ่อ
วีระเทพ
มิซาเยฟเยเทพกลางสามตัวนี่เล่นสี่สามโอ้โห
อืม
ก็กำลังไปเปรียบกับสโมสรอื่นเป็นรองสโมสรไหนบ้างวะเนี่ยสามตัวนี้
เออ
อืมครับ
แทบจะไม่เป็นรองสโมสรไหนเลยน
จริงจริงจริง
แล้วทีมชาติต้องใช้ได้แล้วนะ
ะ
เออน่า
เออ
คือเอาไปเวลาติดแล้วไปเป็นสำรองหรือ
สนนะ น่าสนนะ
อ๋อ
ว่าเอาออกจากแคมป์นี่ผมว่าต้องใช้แล้วนะเพราะสิ่งที่เขาทำให้เห็นเนี่ย
เออ
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวว่าเล่นกับวีระเทพนะ
ใช่ใช่
เมื่อวานบาทวีระเทพไปเล่นตัวลุกเต็มๆเลยนะเราให้วิชาเก็บกว่านะ
อืม อืม
เออ
อืม
เออ
โอ้อ่ะทีนี้มาที่เมืองทองต่อเขาเลือกอ่าเฮนรี่อานิเยกับอาริกโจฮาน่า
อืม
เล่นตัวจริงในรอบสองนัดเพราะว่า
อืม
สองนัดก่อนหน้านี้อานิเยเนี่ยเป็นสำรอง
อืม
แต่ว่าพอเนี่ยล่าสุดได้ assist นะอานิเย
อืม
ใช่
เขาถ่างมาเล่นทางซ้ายพี่ธงแล้วเปิดหักกลับไปแล้วก็ให้ข้างในเขาโจฮาน่าข้าม
อืม อืม อืม
แล้วมีซาเยฟเล่น
อืม
จะใช้แผนนี้ได้ได้อีกไหมหรือว่า
จริงๆไม่จำเป็นต้องเจอทีมใหญ่นะ เมืองทองเจอทีมกลางทีมเล็กก็เล่นแบบนี้
อืม
เล่นแบบนี้ได้ใช่
ได้เพราะคุณสมบัติของนักเตะเป็นแบบนี้เออนักเตะต่างชาติเนี่ย
เออ
เขา pressing ไม่ได้อยู่แล้วก็รับแดนกลางแบบนี้แหละเขายังร่วมเล่นไม่ได้ก็เล่นแบบนี้แหละตัดแล้วก็แทงเอาแล้วก็โจมตีเร็วข้างบนตัวคมๆนั้นเลย
อ่าใช่ใช่ อืมอืม เออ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 
เล่นแบบนี้แหละจะเจอทีมที่อ่อนกว่าก็เล่นแบบนี้ได้ไม่จำเป็นไม่จำเป็นที่จะต้อง
แบบนี้ได้นะ โอเค
ไปไปไป ใส่เขาแล้วยิงประตูเขาไม่ได้แล้วโดน
อืมอืมอืม
อืม
โต้อะเออ
ครับ
เออบอลแบบเนี้ยเมืองทอง happy เหมือนที่พี่ธงบอกเหมือนที่พี่เจมองว่าเมืองทองไม่น่าแพ้
อืม
แล้วก็สุดท้ายได้ผลเสมอเสมอนี่เหมือนชนะเลยไหม
โอ้โหเหมือนชนะสิมีเจบิวอัพเยอะไหมเจภาคอยู่
อืมไม่ค่อยเยอะครับ
ไม่จำเป็นต้องทำตามคำพูดก็ได้
คือคือเขาดูจังหวะ
ใช่
ก็พอเขาจะบิวอัพปุ๊บพอบุรีรัมย์ไปกด
ข้ามเลย
กดปุ๊บทางนี้เขาก็ทิ้งบอลยาว
อืม
เออ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่มันดีอะคือสมพรยศอะดันออกบอลดี
อ่าใช่
อืม
เพราะว่าเกมเกมกับราชบุรีอะสมพรยศออกบอลไม่ได้แม่นเกมแรกที่แพ้ครับเพราะว่าราชบุรีก็ไปกดแบบนี้แหละไม่ไม่ให้เมืองทองบิวอัพ
ใช่ใช่ อ่า
เอาแบบนี้ใหม่มาริโอสัมภาษณ์ใหม่
อืม
เราจะ เล่นในสไตล์ Anti-pressing ในการ build up ของเราต่อไป
อืม
อ่าผมเข้าใจความหมายอ่า
เออ
คือมันมันไม่ต้องผูกว่าเขาก็ไม่ได้ผูกไงเราไปตีว่าจะต้องต่อบอลสั้น
อ่าใช่ใช่ บิวอัพอย่างเดียวมันอ่า
การ anti-pressing คือการตัดข้าม
อืม
อืมอืม
ได้คือคือมันมันได้มีสองแบบมันทำให้คู่ต่อสู้กังวล
อืม
ซึ่งโอเค
แล้วก็ไปลุมด้านบนเราก็ได้นะ
อืมอืมอืม
ใช่โอเคก็ดันขึ้นมาก็ตักข้ามไปเลยดีดีดีครับดี
เออเอออ่ะผมว่าสมพรยศเปลี่ยนมือหนึ่งให้พีรพงษ์เถอะ
หืม
อ้าวสมพรก็ดีนี่ออกบอลดีออก
ดีนี่
เฮ้ย
เฮ้ย ดูดูดูเกมเดียวแล้วมั้ยเนี่ย
ดีนะ ไม่แต่จริงๆถ้ามันเป็นเบียดกันคุณภาพมันก็พอกันแหละครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนตองกำลังจะมา
อืมอ่าใช่ใช่ใช่
ก็ไม่รู้ว่าจะเออโหมันมันหลายคนอยู่
อ่ะพี่ธงเอริกโจฮาน่าเมืองทองควรเปลี่ยนไหมคะเลขสองจากคุณเบญจวรรณ
ครับ
แหม
เอาตอนนี้พูดไม่ได้นะอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่าอ่ายัง
อืม
อ่า
มีเวลานะยังมีเวลานะ
มีเวลาเวลา
แต่แต่แต่มองว่าก็ ผมว่ามันก็ถ้าคุณภาพมันควรจะดีกว่านี้แต่การที่เสาะหามันเป็นเวลานานอะใช่
อืมอืม อืม
เออ